สุทินคลังแสงรมว.กลาโหมถือดอกไม้ สื่อก็จับกันใหญ่เลยเอาดอกเอาพวงมาลัยไปไหว้คุณทักษิณ คุณทักษิณก็ไหว้ไปทุกคนคุณทักษิณเห็นหมด แต่กลับไม่เห็น นะครับคุณสุทินคลังแสงคุณสุทินก็ยื่นอย่างนี้เอาหันไปอีกไหว้อย่างนี้เอาก็ไม่รับไหว้พวงมาลัยอีก คือภาพข่าวนักข่าวเนี่ยนะครับ จับสีหน้า คุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมเหมือนกับ คุณทักษิณไม่ได้ให้ราคาเลย นะครับ ไม่ได้ให้ราคาคุณสุทินคลังแสงเลย อากัปกิริยานะครับของ สุทินคลังแสง ซึ่งเป็นถึงรัฐมนตรีกลาโหม แต่นะครับ ถือ พวงมาลัยจะไปไหว้คุณทักษิณ ในวันสงกรานต์ คุณทักษิณมองเห็นทุกคนหมดยกเว้น คุณสุทินคลังแสงซึ่งอยู่ต่อหน้า คุณสุทินคลังแสงภาพกล้องนักข่าวเจ้ากรรมนายเวรก็จับไปที่คุณสุทิน คุณสุทินพอจะไหว้คุณทักษิณก็หันกลับ นะครับพอจะยื่นพวงมาลัยคุณทักษิณก็หันไปไหว้คนอื่นทั้งที่ต่อหน้าคุณทักษิณก็คือคุณสุทินคลังแสง สะท้อนให้เห็นว่า คุณทักษิณ ไม่เอา นะครับ นักการเมืองแก่ๆหรือเปล่า อันนี้คือจุดที่หนึ่งจุดที่สอง นั่นหมายความว่าคุณหมอชลน่านที่กำลังจะตกเก้าอี้ คุณสุทินคลังแสงที่กำลังจะตกเก้าอี้ไม่ใช่ลูกรัก ไม่ใช่ลูกรักของคุณทักษิณ หรือถ้าพูดอีกอย่างหนึ่ง ตามที่สื่อเขาประโคมก็ว่าเสร็จนาฆ่าโคถึก นะขุนศึก ก็ไม่มีความจำเป็นแล้ว นะครับ วันนี้ นักการเมืองเก่าๆโดนโละทิ้งหมด สังเกตว่า คำว่าเสร็จนาฆ่าโคถึก ของคุณทักษิณเป็นมาตั้งแต่สมัยคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์หรือเปล่า นี่นักข่าวเขาเต้าข่าวยาวไปเลยนะว่าเมื่อก่อนนะเห็นไหมติดคุกเพื่อเสื้อแดงติดคุกเพื่อติดคุกเพื่อใครฮะติดคุกทั้งติดตายในคุกก็ตาย นอกเพื่อใครครับ นะเสื้อแดงตายเพื่อใครครับ เพื่ออุดมการณ์แล้วเพื่อใครอีกแล้วสุดท้ายวันนี้ หลายคนเขา ตั้งคำถามยาวๆว่าคุณทักษิณมีโอกาสได้กลับมาที่ประเทศไทยเนี่ย ผมทันทุกเหตุการณ์ แต่ผมถามจริงๆเถอะฮะ14 ปีรำลึกเสื้อแดง นะครับ ที่สนามหลวง ส่งสสเด็กหน้าใหม่สสเพื่อไทย นะครับ ไปพูด นะครับในงานรำลึก14 ปีเสื้อแดง โดนคนเสื้อแดงสาดน้ำและโห่ไล่ ผมถามว่า14 ปีทำไมคุณทักษิณไม่ไปงานรำลึก14 ปีเสื้อแดงเพราะอะไรคุณทักษิณเป็นคนที่ควรจะไปที่สุด คำว่าเสร็จนาฆ่าโคถึก มันก็เลยใช้ได้ ถูกไหม คนที่ควรที่จะไปโดนสาดน้ำ โดนร้องโห่ไล่คือคุณทักษิณ แต่กลับกลายส่งสสใหม่สสเพื่อไทยเด็ก ไปโดนด่าแทน แล้วด่าเนี่ย ยืนร้องไห้ ในงานรำลึก14 ปี เสื้อแดง ผมถามว่ามันคืออะไรก่อน นี่แสดงให้เห็นถึงความจริงใจกับคนเสื้อแดงว่าเขาไม่เอาคุณเสื้อแดง ส่วนเสื้อแดงที่หัวปักหัวปั๊มนั่นก็อีกเรื่องนึงก็ว่ากันไปแล้วครับ คุณก็เห็นแล้วว่าเขาไม่เอาเสื้อแดงเขาจะเอาแค่ตอนคุณหย่อนคะแนนเสียงให้เขาแค่นั้นเอง นะถามว่าวันนี้ถ้าคุณทักษิณรักคนเสื้อแดงจริงทำไม14 ปีเนี่ยอนุสรณ์สถานเนี่ยที่สนามหลวงเนี่ย นะครับที่คอกวัวทำไมไม่ไป และส่งเด็กสสรุ่นลูกรุ่นหลานไปโดนด่าร้องไห้มาเนี่ยขี้มูกโป่งขนาดนั้น เกิดอะไรขึ้นก่อน แค่นี้เอง เสื้อแดงต้องตื่น โอ้โหผมเข้าใจว่ารักคุณทักษิณผมเองก็ชื่นชมแต่พอมาเห็น หลายสิ่งหลายอย่างแม้กระทั่งคุณสุทินคลังแสงเนี่ยที่ทำเพื่อพรรคเพื่อไทยมา เป็นดาวสภา นะครับ เป็นตัวตั้งตัวตีให้กับพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดแต่คุณดูสิอากับกิริยาคุณทักษิณไม่ได้ให้ราคาคุณสุทินคลังแสงเลยนะครับ นะ ไม่ชอบก็ต่างคนต่างอยู่ก็เนี่ยผมถึงบอกไงครับว่าเสร็จนาฆ่าโคถึก นะเสร็จศึก ไอ้พวกขุนพลก็ไม่มีความหมาย นะครับ แล้วสุดท้ายมันคืออะไรอ่ะความจริงใจของคนมันอยู่ตรงไหนวะหรือวันนี้มีตังทำอะไรก็ได้ มีตังจะเสกอะไรก็ได้ นะครับ นะไม่เห็นคุณค่าของใคร เพราะเหตุการณ์เหล่านี้แหละมันเลย นำไปสู่การยึดอำนาจปี 49 ผมพูดเลยนะครับ ปี 49 เนี่ยก็เพราะว่านี่แหละทำอะไรไม่แคร์ตุ้มนี่แหละ ทำอะไรไม่แคร์อะไรหน้าอิฐหน้าพรมนี่แหละ นะครับฝั่งตรงข้ามเลยรวมหัวกัน นะกับทหารยึดอำนาจ เพราะทำอะไรไม่แคร์ตุ้มนี่แหละ นะครับใครมีบุญคุณไม่มีบุญคุณไม่สนใจอะไรทั้งนั้นหรือเปล่าที่เขาพูดกันนะผมไม่รู้หรอกวงในสมัยนั้น นะครับ นะ แล้วก็คุณก็ดูแล้วกัน ใช่ครับส่วนลูกสาวไปยืนไว้อาลัยที่กัมพูชา ผมถามว่าทำไมคุณอุ๊งอิ๊งไม่ไปยืนไว้อาลัย14 ปีเสื้อแดง อย่างว่าคุณทักษิณไม่ไปก็ไม่น่าเกลียด น่าเกลียดแหละน่าเกลียดอยู่แล้วแหละไม่ใช่ไม่น่าเกลียดแต่ทำไมไม่ส่งลูกสาวไปถูกต้อง ถูกไหมมันแสดงถึงความจริงใจ นะครับ แต่แล้วทำไมวันนั้นส่งสสใหม่ไปแล้วร้องไห้ด้วยนะโดนสาดน้ำผมก็เป็นคนเสื้อแดง ผมก็เป็นลูกหลานคนเสื้อแดงมาก่อนคือมันไร้ประโยชน์หรอกกับการพูดแบบนั้นมันไม่ได้เรียกคะแนนความสงสาร แต่ประชาชนคิดว่า ไอ้คนที่เสื้อแดงทำ เพื่อเขามาเนี่ย ตลอด10 ปีมาเนี่ยทำไมเนี่ยกลับมาเมืองไทยเนี่ยกับรำลึกคนเสื้อแดงตายน่ะล้มหายตายจากทำไมไม่มานะครับทำไมไม่มา นะ ที่ไปรำลึก นะครับ วีรชนที่กัมพูชาส่งลูกไปยังส่งได้แต่นี่อยู่ในเมืองไทยอยู่กรุงเทพมหานครแล้วคนเสื้อแดงเขาถือว่าเป็น ผมถือว่าเป็น อะไรเป็นวีรกรรมนะสำหรับคนเสื้อแดงเนี่ย นะครับที่ต้องเชิดชูนะเพราะว่าเขาสู้เพื่อประชาธิปไตยแต่คนที่เขาทำเพื่อ ที่เขาคิดว่าเนี่ยเป็นความหวังของประชาธิปไตยแต่กลับไม่เหลียวแลเขาเลยเนี่ยผมถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อน มันเกิดอะไรขึ้น สิ่งเหล่านี้มันแสดงถึงสะท้อนถึงความจริงใจ และความจริงใจมันมากับอะไรฮะถ้าความจริงใจมันมาความศรัทธามันก็เกิดแต่จะให้ประชาชนเขาศรัทธาได้ยังไง ศรัทธาคนเป็นพ่อก็น้อยลงคนเป็นลูกไม่ต้องพูดถึง ผมถามว่าศรัทธาเพราะว่าเอาเงิน 10,000 บาทดิจิตอลมาฟาดหัวเหรอถ้าสร้างความศรัทธาเหล่านี้ให้เกิดขึ้นโดยการเอาเงินภาษีประชาชนมาฟาดหัวประชาชนผมบอกได้เลยว่าถึงคราวล่มสลายของความศรัทธาของพรรคนี้จริงๆ